พี่เปาครับชุดน้ำที่ดีที่สุดใน EK ตอนนี้คือชุด EK ต้องเล่าก่อนว่ามันมีชุดน้ำปิดมันมีชุดน้ำเปิดใช่ไหมหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อดังนั้นเนี่ยมีคนถามผมว่าชุดน้ำชุดไหนดีที่สุดใน EK มันก็คงไม่พ้นรุ่นนี้ครับ EK Nucleus All in One ซี อาร์ สามสิบ Lux ดี อาร์ จี บี ตัวนี้เลยเห็นปะมันจะเป็นชื่อตามชื่อมันคือ Nucleus คือการดีไซน์ของเขาเนี่ยตรงบล็อกเนี่ยนะเป็น อาร์ จี บี แล้วตัวเนี้ยสัญลักษณ์เป็นตรงคุณสามารถที่จะแกะได้แล้วก็เปลี่ยนได้ให้โลโก้เป็น EK ตัวนี้ได้ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของ Nucleus ครับแล้วก็พัดลมสามตัวเห็นปะด้านบนจะเป็นหม้อน้ำสามตอนนี่ด้านบนจะเป็นอย่างนี้ตัวนี้จะเป็นตัดขอบตัวนี้จะเป็นขอบแข็งอย่างนี้เลยนะพัดลมสามตัวระบายความร้อนเขาจะบอกว่ามันมีอะไรบ้างอะ Full Pressure Technology ก็คือว่าเป็นพัดลมที่แบบมีแรงอัดสูงนะครับเพราะว่ามันต้องเป่าให้หม้อน้ำไงไอตัวสายยางเนี่ยทนทานมีโลโก้ที่เปลี่ยนได้นะครับ Effect Light อาร์ จี บี High Grade Aluminum Radiator คือว่าเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมที่โหดมากนะครับนั่นนี่คือชุดน้ำที่ดีที่สุดใน EK นั่นเองนะครับอันนี้สามารถที่จะหมุนได้อันนี้ก็หมุนได้เช่นเดียวกัน EK เนี่ยเขาก็ไม่ได้ดีแค่ชุดน้ำระบบเปิดอย่างเดียวนะเขาดังด้วยนะในส่วนของชุด